สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกท่านชาวเกษตร วันนี้เราก็จะมาอัปเดตต้นไม้ในสวนนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะทุกคนช่วงฤดูฝนใกล้จะหมดแล้วใบไม้ก็เริ่มจะแห้งเหี่ยวไปตามธรรมชาตินะคะ ทุกคนจากภาคใต้เราจะไปพามาดูต้นอันนี้เราปลูกค่ะทุกคน ปลูกต้นไม้เขาเรียกว่าต้นไม้เทวดาดูแลค่ะทุกคนเราไม่ค่อยได้รดน้ำไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ค่อยพรวนดินอะไรเลยนะคะ ปลูกในแนวทฤษฎีนะทฤษฎี ดูในตำราก็ปลูกไปภาคปฏิบัติไม่ค่อยได้ค่ะทุกคนค่ะ คืออยากปลูกอยากกินอะไรก็ปลูก อยากได้อะไรก็เอามาปลูกอะไรเงี้ยคือทฤษฎีใช่ไหมภาคปฏิบัติ คือมันต้องลงมือทำจริงๆ ไม่ค่อยได้ลงมือ รดน้ำพรวนดินอะไรเขาเรียกว่าต้นไม้ เทวดาดูแลค่ะ ทุกคนอ่ะไปดูต้นไม้เทวดาดูแลมันมีอะไรไปบ้าง มันมีอะไรบ้างในสวนเราไปดูไปชมไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน
ห่างกันแค่วาเดียว มันก็มีลูกแล้วค่ะทุกคน การปลูกต้นไม้หรือว่าปลูก ผสมผสานเนี่ยปลูกไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ามันจะได้ยังไงแบบไหน มันขึ้นอยู่กับ ความขยันนะคะทุกคน ต้นไม้ก็เหมือนกัน ถ้าเราขยันปลูกก็จะมีลูกให้เราได้เก็บเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันสุกหรือยังนะ อันนี้ก็เรียกว่าทุเรียนน้ำค่ะทุกคน แล้วว่าอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยเก็บเนาะ อันนี้ไม่ต้องห่อค่ะ ปกติมดแดงอาจจะเยอะเยอะนะ แต่อันนี้มันไม่เยอะค่ะทุกคน ไม่ต้องห่อ อันนี้ก็เรียกว่าทุเรียนน้ำเนาะ ถ้าภาคใต้ก็เรียกทุเรียนน้ำ แต่ที่อื่นไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เราปลูกไว้ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู นะ ไปดู ต้นไม้ที่เราปลูกผสมไปในสวนเนี่ย นี่ค่ะทุกคน นี่ได้มีลูกหนึ่งเนาะ เราปลูกเห็นนะ มันก็จะชนกันนะ ใบของเขา เขาก็จะชนกันเลยค่ะ ชนกันกับไอ้นี้ของเรา นี่ค่ะ เนี่ย มันจะชนกันไปเลยกับไม้แดง นะ นี่ ใบของเขาชนกันแล้ว นี่ข้างบนเห็นไหม ชนกันแล้วค่ะทุกคน คือเนื้อที่อย่าให้มันว่างเปล่า ให้มันปลูกไปเลยค่ะ ถ้าใครมีเนื้อที่ปลูกก็ปลูกไปเลย เพราะปลูกแล้วมันก็ผลผลิตมันได้มั่งเสียบ้าง แต่มันได้ร่มเงาไงคะทุกคน ได้ร่มเงาได้ มี ใบไม้เขียวชอุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ สบายตาอะไรแบบนี้ในสวนเนี่ย ปลูกปนๆไป เราก็ปลูกอย่างนี้แหละ นะ ไอ้ตรงนี้เราก็เถิบมา ปีที่แล้วมาปลูกอันนี้ค่ะ ปี2ปีก่อนปลูกทุเรียน เนี่ยใบหยิกใบงอน่าจะขาดปุ๋ยนะ แต่จะได้ใส่ปุ๋ยแหละต้นนี้ เอาละประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้าเนาะ ว่าในสวนเกษตรมีอะไรมั่งปลูกปนๆไป แต่ว่าบางอย่างก็เอาบางอย่างก็ไม่เอา อันไหนที่ไม่เอาแล้วก็หักทิ้งไปนะ อย่างหน่อไม้นี่จะไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวทุเรียนมันโตมันจะอันนี้ยากนะทุกคน มันจะแย่งปุ๋ยทุเรียนพวกหน่อไม้เนี่ย เดี๋ยวค่อยเอามาเผาต่อ ตอนนี้ก็แค่นี้ไปก่อน เนี่ยหน่อไม้นี่ก็จะไม่เอามันเด้ หักมันไปก่อนเนี่ยมันจะเยอะแล้วมันจะทำยากนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนเจอกันใหม่จ้า